กลับมาถึงรายงานพิเศษที่น่าสนใจนะคะวันนี้คุณบัญชาอยู่ที่เมืองตูลูสประเทศฝรั่งเศสค่ะซึ่งเป็นศูนย์รวมของการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมอีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางของการผลิตเครื่องบิน แอร์บัส ด้วยนะคะตอนนี้คุณบัญชาอยู่ที่เมืองตูลูสพร้อมแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณบัญชาคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านในจอโลกเศรษฐกิจเที่ยงวันทันเหตุการณ์และคุณชมพูนุชด้วยนะครับนี่เป็นบรรยากาศการรายงานข้ามทวีปจากยุโรปไปที่เมืองไทยในเอเชียขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ตูลูสครับเมื่อสักครู่จะเห็นธงชื่อเมืองตูลูสส่วนด้านหลังของผมนี้ก็ถือว่าเป็นจัตุรัสสำคัญที่มีชื่อว่าปลาสกูแคปิตานะครับซึ่งเป็นจัตุรัสที่เกี่ยวกับด้านแหล่งท่องเที่ยวของเมืองตูลูสนั่นเองครับที่เรามาที่นี่ก็เพราะว่าตูลูสนั้นเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่อันดับสี่ของฝรั่งเศสและตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสเมืองนี้ติดกับสเปนนะครับแต่เมืองตูลูสนี่นะครับเป็นเมืองที่มีความมหัศจรรย์และมีแม่เหล็กหลายอย่างและเชื่อไหมครับว่าอุตสาหกรรมการบินนั้นทำให้เมืองนี้อยู่รอดได้ด้วยเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันครับ ตูลูสนี่ตั้งอยู่ตรงภาคตะวันตกเฉียงใต้เมืองนี้ในอดีตนั้นมีรากฐานจากการเป็นเมืองเกษตรและกสิกรรมเมืองตูลูสนี่นะครับถือว่าเป็นเมืองหลวงของแคว้นที่มีชื่อว่ามีดีปิเรเน่ ในช่วงของเศรษฐกิจที่เกิดภาวะถดถอยจากหนี้สาธารณะในกลุ่มทั้งหมด สิบเจ็ด ชาติยูโร ฝรั่งเศสนั้นเป็นอีกประเทศหนึ่งที่หนีไม่พ้นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดภาวะถดถอยแม้ว่าจะมีเศรษฐกิจใหญ่อันดับสองของกลุ่มยูโรก็ตามแต่ไม่สามารถต้านทานกับกำลังซื้อที่หดหายภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยคนไม่จับจ่ายใช้สอยเลยนะครับ สำหรับตรงจัตุรัสแห่งนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของคนฝรั่งเศสคนทั่วโลกและคนสเปนแต่เมื่อเศรษฐกิจยูโรมีปัญหาในขณะเดียวกันฝรั่งเศสก็ถดถอยทำให้ปกติแล้วผู้คนที่เดินตรงบริเวณจัตุรัสแห่งนี้จะมีจำนวนมากกว่านี้ครับ เราได้สอบถามตัวเลขจากบรรดาร้านค้าต่างๆที่อยู่แถวนี้ทำให้พบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เห็นเดินผ่านไปผ่านมานี้หายไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แม้แต่ธุรกิจโรงแรมก็มียอดของผู้เข้าพักนั้นหายไปในระดับที่ใกล้เคียงกันคือ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ความน่าสนใจของเมืองตูลูสนอกจากจะมีเสน่ห์ของการเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางอารยธรรมและเมืองเกษตรแล้ว อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเป็นเมืองที่ผลิตอุตสาหกรรมอากาศยานหรือเครื่องบินชั้นนำระดับโลกและที่นี่ก็เป็นที่ตั้งของบริษัท แอร์บัส นั่นเองครับที่ทำให้การผลิตอากาศยานเข้ามาชดเชยภาวะซบเซาของเมืองแห่งนี้ได้ แต่นั่นก็จะต้องพิสูจน์กันในระยะยาวครับเพราะในที่สุดแล้วอุตสาหกรรมการผลิตอากาศยานหรือเครื่องบินนั้นได้รับการคาดการณ์ว่าอีก ยี่สิบ ปีจะต้องผลิตเครื่องบินอีก สองหมื่นแปดพันสองร้อย ลำนั่นหมายความว่าเฉลี่ยปีละ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ลำหรือตกเดือนละ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลำซึ่งส่วนใหญ่ความต้องการที่จะใช้เครื่องบินมากขึ้นใน ยี่สิบ ปีมาจากทวีปเอเชีย และหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มชาติอาเซียน และทั้งหมดนี้เป็นเพียงตอนแรกของการรายงานพิเศษจากฝรั่งเศสที่เรามาที่นี่เพื่อให้ดูครับว่าเศรษฐกิจฝรั่งเศสนั้นเขาซบเซาเขาถดถอยแล้วก็เขาถึงขั้นที่จะต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าและก็เมืองอุตสาหกรรมที่น่าสนใจโดยเฉพาะธุรกิจผลิตอุตสาหกรรมเครื่องบินของ Airbus ซึ่งประเมินแล้วครับว่าอีก ยี่สิบ ปีจะต้องสร้างเครื่องบินอีกไม่ต่ำกว่า สองหมื่นแปดพัน กว่าลำมีรายละเอียดที่น่าสนใจครับแล้วเราจะกลับมาติดตามในเรื่องราวดังกล่าวต่อไปนะครับและทั้งหมดนี้คือการรายงานพิเศษจากตูลูสประเทศฝรั่งเศสครับคุณชมพูนุชครับ